แม่ค้าน่ารักจังครับ ขอบคุณครับ นี่ กินไหม แซ่บ น้ำลายไหลแล้วหนึ่ง มาเด้อ อร่อยนะพี่ เปรี้ยวๆ หวานๆ สุดยอด แซ่บ กรอบ กรอบๆ นี่ นี่ ค่ะ อยู่กรุงเทพค่ะ อยู่มหานาค กรอบ จะให้ดู นี่ อ่ะ น้ำลายแตก แก้มตุ้ยเลย อ้วนบ่ มะม่วง อะไรลูกเล็กๆลูกเล็กจัง มะม่วงเบา มะม่วงเบา อร่อย กรอบๆอร่อยนะพี่ เป็นพวงเล็กๆอ่ะมะม่วงเล็กๆ ถ้าใครเคยกินอ่ะ จะรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน แม่ค้าแฟนบ่มี